ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ จะเกิดปรากฏการณ์นะครับที่ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ ร่วมกับดาวพระจันทร์นะครับเกิดเป็นจันทร์ดับหรือวันอมาวสีนะครับในเวลาหกโมงครึ่งของวันที่สามสิบพฤษภาคม นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นวันขอเงินจากพระจันทร์นะครับนะฉะนั้นแล้วท่านควรทำกิจกรรมมงคลเกี่ยวกับเรื่องเงินเช่นอย่าให้ใครยืมเงิน นะครับอย่าโอนเงินออกบัญชีอย่าจ่ายเยอะในช่วงนี้ให้ถัดวันจ่ายหลังหกโมงครึ่งพยายามอย่าจ่ายเยอะนะครับแล้วก็ พยายามเรียงเงินเก็บเก็บกระเป๋าสตางค์ให้ดีนะครับนะหรือว่า พยายามที่จะ เอาง่ายๆก็คือทำกิจกรรมมงคลเกี่ยวกับเงินเงินทองทองให้มากเช่นศึกษาเรียนรู้เสพข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับองค์ประกอบในการหาเงินพัฒนาทักษะกระบวนการในการหาเงินนะนะครับจะเกิดสิ่งที่ดี นะครับนะผมจะทายเลยนะชาวราศีกรกฎหลังพระจันทร์ดับไปหนึ่งเดือนนี้นะครับอิทธิพลของดวงดาวเนี่ยนะครับ ในช่วงนี้นะครับ คุณจะได้วิชาการนะครับได้การอบรมได้การศึกษาหรือมีกิจกรรมเกี่ยวกับการอบรมการเรียนรู้การศึกษา นะครับการพัฒนาตัวเองหรือมีกิจกรรมเกี่ยวกับการศึกษาเมื่อศึกษาเป็นหนังสือองค์ความรู้อ่านคิดเขียนฟังได้ไปอบรมก็ได้นะครับหรือมีคนมาป้อนความรู้บางอย่างให้อยู่ดีคุณได้อ่านตำรับตำราบางอย่างเพื่อพัฒนาตัวเอง นะครับมันแปลอย่างหนึ่งว่าคุณจะได้องค์ความรู้แปลกใหม่หรือจะมีเหตุการณ์ให้คุณไปทำงานนอกออฟฟิศนอกสำนักงานมีเหตุการณ์ให้คุณเดินทางไปต่างจังหวัด นอกออฟฟิศที่คุณอยู่นะครับนะแล้วก็มันอาจจะแปลว่าคุณจะถูกส่งตัวไปต่างจังหวัดก็ได้นะครับหรือคุณจะมีการเดินทางไกล แบบกระทันหันก็ได้นะครับมันอาจจะแปลอย่างหนึ่งว่านะครับเป็นช่วงดวงชะตาที่คุณจะ ได้ลาภจากงานเช่นได้เงินพิเศษจากงาน นะครับหรือว่างานน่ะถ้าตกงานก็มีโอกาสได้งานนะครับหรือว่า มีโอกาสที่จะเสนอผลงานใดๆในช่วงนี้มันมันจะได้ลาภผลตามมานะครับเกิดลาภผลบางอย่างจากงานในคำชื่นชมจากผู้ใหญ่หรือว่า มันมีโอกาสที่ได้รับการช่วยเหลือบางกิจกรรมบางอย่างจากคนที่อาวุโสกว่าคุณ นะครับ เช่นเขาให้ติดรถไปด้วยอย่างนี้ก็ได้หรือว่าเขาให้คำปรึกษาช่วยเหลือสนับสนุนนะครับในกิจกรรมบางสิ่ง ในช่วงนี้นะครับ นะจะต้องระวังเอกสารทางการงานหรือเอกสารต่างๆที่สำคัญ ระวังมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือจะมีเพื่อนร่วมงานเข้ามาช่วยเหลือเรื่องงาน หรือช่วยเหลือเรื่องกิจกรรมบางอย่างเป็นเพื่อนฝูงหรือคนใกล้ตัวเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนในกิจกรรมบางอย่างทางการงานหรือกิจกรรมบางอย่าง นะครับจะมีการจัดการเกี่ยวกับเอกสารสัญญาใบอนุญาตนะครับบางสิ่งแล้วหรือเรื่องแปลว่ามีเรื่องยุ่งยากเกี่ยวกับเอกสารจะต้องไปจัดการคุณจะได้ สิ่งที่พึงพอใจทางจิต บางท่านจะได้เครื่องประดับใหม่ได้เสื้อผ้าได้เครื่องแต่งกายหรือได้เครื่องประดับร่างกายเป็นอะไรก็ได้เป็นครีมเครื่องสำอางใหม่ นะครับหรือว่าได้ตัดผมใหม่หรือรวมไปถึงว่าได้ผ้าแพรอันสวยงามนะครับหรือว่าได้ของที่พึงพอใจทางจิตเข้ามาเป็นของเป็นลาภที่พึงพอใจอันปรารถนาได้ กามารมณ์ได้เซ็กก็ได้นะครับช่วงนี้ เป็นช่วงที่เนื้อหอมดึงดูดเพศตรงข้ามด้วยนะครับนะในช่วงนี้บางท่านเนี่ยจะมีเสน่ห์แรงกับต่างเพศมากเลยทีเดียวนะครับในดวงชะตาเนี่ยมันจะแปลอย่างหนึ่งว่าเป็นช่วงดวงชะตาที่คุณจะมีโอกาสที่จะมีพ่อไม้ หรือว่ามีคนต่างอายุต่างจังหวัดเข้ามานะครับมีรักต่างอายุก็ได้นะครับเข้ามา มันจะรวมไปถึงว่า เป็นช่วงดวงชะตาที่ ดวงดาวเนี่ยมันบอกว่าท่านใดที่มีบุตรบริวารบุตรบริวารจะนำความพึงพอใจบางสิ่งมาสู่คุณ เขาจะให้การช่วยเหลือหรือว่าจะนำความพึงพอใจบางสิ่งมาสู่คุณช่วงนี้จะเสียเงินบ่อยๆจะเสียเงินก้อนด้วยนะจะมีเหตุการณ์ให้เสียเงินบ่อยๆแต่ว่ามันมันมีเหตุการณ์ให้ได้มาแบบง่ายๆมีคนมาช่วยเหลือเรื่องเงินได้เงินจากองค์กรได้เงินจากสถาบันทางการเงินหรือได้เงินจาก พิเศษจากงานที่คุณอยู่เป็นเงินพิเศษบางอย่างเกี่ยวกับการเดินทางก็ได้นะครับหรือว่าเกี่ยวกับงานคุณที่คุณทำอยู่นะได้เงินพิเศษบางอย่างมามันแปลว่าถ้านักธุรกิจจะได้เงินง่ายๆขึ้นหรือเกิดช่องทางรายได้พิเศษบางอย่างเกิดช่องทางรายได้ใหม่หรือมีสินค้าตัวใหม่หรือเกิดงานใหม่จ็อบใหม่โปรเจกต์ใหม่นะครับเกิดขึ้น นั่นแปลว่ามีคนในครอบครัวเนี่ย พูดถึงคุณเกี่ยวกับงานเอาใจมาผูกพันเอามาวางไว้เอามาช่วยเหลือสนับสนุนหรือว่าพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณถ้าคุณขอความร่วมมือคำปรึกษาเกี่ยวกับงาน ท่านใดทำงานร่วมกับคนในครอบครัว เกิดสิ่งที่ดีหรืออาจจะแปลว่าคุณจะได้ย้ายไปนอนที่อื่นเพื่อไปทำงานบางอย่างหรือว่ามันจะเอางานบางอย่างกลับมาทำที่บ้านหรือจะไปอย่างหนึ่งว่ากลับบ้านยังต้องนึกถึงเรื่องงานหรือว่ามันจะเป็นอย่างหนึ่งว่าท่านใดที่มีกิจกรรม มีงานเกี่ยวพันกับอสังหาริมทรัพย์ยวดยานพาหนะเกิดสิ่งที่ดีในช่วงนี้นะครับช่วงนี้ต้องระวังมีปากเสียงกับคนในครอบครัวหรือมีคนในครอบครัวเนี่ย บางคนเนี่ยอาจจะต้องมา จะต้องระวังญาติพี่น้องคนในครอบครัวอะไรเงี้ยเจ็บป่วยนะครับนะก็จะเกิดขึ้นได้จะมีการเดินทางระยะ คือท่านใดทำงานเกี่ยวกับการเดินทางบ่อยๆนะก็จะเกิดสิ่งที่ดีเป็นงานตัวกลางตัวแทนช่วงนี้จะเกิดสิ่งที่ดีเป็นงานตัวกลางตัวแทนนักขายอะไรเงี้ยนะครับจะเกิดสิ่งที่ดีอยู่นะครับแล้วก็งานเนี่ยมันจะมีการขยับขยายเกิดโอกาสที่ดีนะครับเหมาะบุกเบิกเหมาะสร้างสรรค์เหมาะสร้างกระบวนการถ้าตกงานก็ได้งานถ้าในตกงานอยู่ลากลากชะตานี่ต่ำมากเลย <laughs> ต้องพูดอย่างนี้เลยนะทุกช่วงเนี้ยลากชะตานี่ต่ำมากท่านใดตกงานเนี่ยนะต้องหาโหรเช็คนะแล้วช่วงนี้ท่านใดไม่ได้เงินง่ายๆไม่มีคนมาช่วยเหลือเรื่องเงินหรือว่าไม่มีเหตุการณ์ให้เงินสะพัดเข้ามาเนี่ย ลากชะตานี่ค่อนข้างต่ำนะครับแต่ว่ากลางเดือนไปรายจ่ายจะมากขึ้นนะครับแล้วมันแปลว่าจะได้เงินจากคนใกล้ตัวรวมถึงเสียเงินไปแบบลับๆใช้เงินบางอย่างไปแบบลับๆไม่เปิดเผยด้วยนะครับแล้วก็อาจจะได้เงินลับๆหรือได้เงินท่านใดที่มีรายได้ที่ไม่ถูกต้อง <laughs> ลองทำจากศาสตร์ลี้ลับจากออนไลน์จาก เรื่องลับๆอย่างเงี้ยจะจะจะมีโอกาสที่ดีนะครับพวกหวยพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะในเดือนกรกฎาคม นะก็มันจะแปลอย่างเงี้ยมีเรื่องความลับบางอย่างเรื่องเงินเงินทองทองก็ได้นะครับนะครับยันสวยๆเนี่ยเอาเครื่องรางสวยๆมาให้ดูนะอันนี้กำลังจะส่งให้เขานะครับอันนี้เขาเรียกว่ายันนวคุณเก้ามหายันโบราณเป็นยันโบราณทั้งหมดไม่ใช่เป็นยันที่คิดขึ้นมาเองนะครับมีทั้งหมดเก้ายันที่ขลังมากเป็นเก้ายันโบราณนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยยันเนี้ย เป็นยันที่เขียนด้วยมือแล้วก็มีสูตรการลงเป็นยันที่เขียนจากวันเดือนปีเกิดเฉพาะบุคคลมีการคำนวณองศาดาวมีการคำนวณอินทผาสบัตจันทร์ซึ่งเป็นอินทผาสบัตจันทร์เนี่ยนะครับของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันดวงดาวขณะเกิดองศาดาวก็จะไม่เหมือนกันแม้แม้เกิดวันเดียวกันก็ตามนะครับเพราะว่าเวลาเกิดมันเป็นตัวชี้วัดบุญและกรรมต่างๆฉะนั้นเราเอาบุญและกรรมมาวางอย่างหลักอินทผาสบัตจันทร์เนี่ยโหรโบราณเขาจะใช้ทาย ดวงชะตาอย่างแม่นยำเป็นการดูวาสนาความไพบูลย์ นะครับตลอดดวงชะตาตลอดชีวิตชี้ขาดตัดสินว่าดวงชะตาจะดีหรือร้ายนะครับนะว่าจะยากจนหรือ ร่ำรวยบางคนก็รวยร้อยล้านพระอินทผาสบัตจันทร์บอกว่าจะไม่ดีก็หมดเนื้อหมดตัวได้อะไรลักษณะนั้นนะครับนี่ก็คือพญาโหราธิบดีเขาใช้มานะครับนี่ก็คือค่อนข้างที่แบบแม่นยำชี้ขาดตัดสินเลย องศาดาวก็เป็นตัวกำหนดกรรมเหมือนกันทีนี้เนี่ยเมื่อผูกดวงเราแล้วเนี่ยเราก็เอาพุทธคุณมาล้อมรอบยันสายพุทธคุณมันเกี่ยวพันกับศาสนาทั้งหมดนะนะครับถ้าไม่ได้เกี่ยวพันกับศาสนาเป็นสายสายไสยศาสตร์ก็ไม่ควรนะครับแล้วแต่ท่านเลยแต่ว่า น้อมนำพุทธคุณมาดีกว่านะครับนำมาปกปักรักษากรรมรักษาดวงชะตาเวลาดวงตกนะครับเวลาดวงมันขึ้นมันจะขึ้นสูงนะครับอุ้มชูดวงชะตานะก็จะมีนะโมพุทธายะล้อมรอบเป็นคาถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ที่เป็นคาถาโบราณนะครับอ่านะครับอยู่ในนี้เป็นยันโบราณแล้วก็ จะมีนะโมพุทธายะเนี่ยกำลังรวมกันได้ห้าสิบหกนะครับเป็นกำลังแห่งพุทธคุณล้วนๆเลยนะครับนะซึ่งเป็นอ่า เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ที่จะมาอยู่ในภัทรกัป นะครับแล้วก็จะมีอิสวาสุเป็นหัวใจพระรัตนตรัยแก้วสามดวงนะครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็จะมีมาอาอุอยู่ตรงนี้มาอาอุก็จะอยู่ในตัวพระทั้งหมดเลยล้อมรอบดวงชะตาด้วยนะครับเห็นสีทองทองตรงนี้คือองค์พระองค์พระที่วงกลมอยู่ตรงนี้นะครับเป็นตัวแทนขององค์พระในการลงเศียรพระองค์พระตัวพระเนี่ยก็จะมีสูตรการลงไม่ใช่วาดเฉยๆนะทุกอย่างในนี้มีสูตรการลงไม่ใช่วาดเป็นสูตรโบราณ นะครับนะแล้วก็จะมี คาถาคาถาพระศรีวลีล้อมรอบตรงนี้นะครับนะข้างในนิดนึงนะ ข้างในเนี่ยจะมีหัวใจโพชฌงค์ซึ่งเป็นธรรมโอสถที่พระพุทธองค์สวดบูชา สวดให้กับ พระโมคคัลลานะนะครับทำให้พระโมคคัลลานะเนี่ยหายป่วยนะครับเป็นธรรมโอสถที่สามารถเชื่อมโยงร่างกายกับจิตใจนะครับทำให้ร่างกายหายขาดจากการเจ็บป่วยได้นะครับอันนี้เป็น ธรรมโอสถเลยนะครับเป็นยันโพชฌงค์ตรงนี้อยู่ในนี้นะครับปกปักรักษาอุ้มชูดวงชะตามีคาถาพระศรีวลีหัวใจพระศรีวลีหรือหัวใจพระฉิมพลีเป็นเทพระมหาเถระนะครับที่มากไปด้วยลาภทำให้ท่านจะเจริญไปด้วยลาภนะครับพระพุทธเจ้าท่านสรรเสริญมากนะครับพระศรีวลีท่านมากไปด้วยลาภท่านเคยถวายรังผึ้งให้กับพระพุทธองค์ทำให้ท่านมากไปด้วยลาภ ฉะนั้น นาชาลีติความหมายดีมากนะนะครับ นะคือความหมายคือปราศจากทุกข์ไม่มีใครทำลายเราได้มีแสงสว่างของพุทธองค์นำทางนะครับนะทีนี้เนี่ย นะมันก็จะเสริมลาภผลการค้าขายนะครับร่ำรวยนะครับปกปักรักษาไล่คุณไสยนะครับเสริมดวงชะตาต่างๆทุกด้านนะครับโบราณเขาว่าฝอยท่วมหลังช้าง นะครับหมายถึงว่าฝอยท่วมหลังช้างหมายถึงว่า อ่ามันมันประมาณไม่ได้พุทธคุณมันประมาณไม่ได้มันหาที่สุดไม่ได้ถ้าคุณบูชาจริงๆนะนะครับแล้วก็ในตรงตัวพระองค์พระเนี่ยก็จะมีคำว่ามะอาอุล้อมรอบดวงชะตาเป็นตัวแทนของพระ ตรีเทพทั้งสามทางศาสนาพราหมณ์ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระพรหมพระวิษณุอะไรเงี้ยพระศิวะนะครับหรือว่าบางครั้งเนี่ยมะอาอุในบางตำราก็จะบอกว่าเกิดจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บางทีมาจากคำว่าโอมนะครับหรือว่าจะเป็นลักษณะของผู้สังคายนาศาสนานะครับผู้รวบรวมพระธรรมวินัยนะครับอาจจะเป็นพระมหากัสสปะอย่างเงี้ยพระอานนท์นะครับอะไรลักษณะเนี้ยนะครับพระอุปาลีอย่างเงี้ยนะครับสามองค์นะครับมาอาอุตรงนี้จะมีณสีเจริญณเมตตาเป็นหน้าที่เสริมดวงชะตาตัวณตรงนี้นะนะครับ เสริมนะล้อมรอบดวงชะตานะครับก็เป็นเสริมในเรื่องของเมตตาค้าขายนะครับปกปักรักษาด้วยแล้วก็จะมีอุณาโลม นะครับเป็นยันโบราณนะครับเป็นยันที่พูดถึงว่าถ้าเก้าหยักเนี่ยนะครับก็จะมีพุทธคุณสูงมากนะครับนะเป็นตัวแทนของหลักธรรมเช่นกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น อุณาโลมศูนย์จันอุนะครับเป็นยันโบราณนะครับเสริมดวงชะตามีคาถาพุทธเจ้าสิบหกพระองค์ด้วยนะครับที่เป็นธรรมราชานะครับอันนี้ขลังมากนะต้องบอกเลยนะว่าปรับดวงมากถ้าท่านใดเอาไปนะท่านมีมีบางท่านที่บูชาไปวันที่สิบสาม วันที่สิบสามพอวันที่สิบหก อันนี้มันน่าทึ่งมากเลยนะอันนี้มีไลน์มาบอกน่าทึ่งพอวันที่สิบหกถูกหวย นะครับถูกแบบว่าถูกหวยออมสินถูกหวยรัฐบาลแล้วก็ มันมีหลายอย่างนะนะครับไม่รู้ว่าเขาเล่นหวยอะไรกันบ้างแต่ว่าเขาถูกละสามอย่างสี่อย่างนะในวันเดียวกันแต่ว่า อันนี้มันเป็นความเชื่อนะถ้าคุณ มีความเชื่อในเรื่องของพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะครับนะก็จะปกปักรักษาอันนี้เสริมทุกด้านเลยอันนี้เสริมทั้งสุขภาพเมตตามหานิยมค้าขายรุ่งเรืองร่ำรวยอันนี้เป็นยันศูนย์รวมนะครับนะฉะนั้นแล้วท่านใดสนใจก็ทักไลน์มาที่ไลน์ worayano หนึ่ง worayano สองสวัสดีครับ